สักครู่ฮะ เดี๋ยวเราจะมา ส่งงานกันสักนิดนึง รอเพื่อนๆหน่อยนะฮะ เป็นไงดูภายในแล้วรู้ไหมรถอะไร วันนี้เราก็ลองของแปลกฮะอีกหนึ่งคัน รุ่นนี้ผมก็เคยใช้มาแล้วนะฮะ จัดให้ฮะ น่าเป็นไงเห็นหน้าปัดแล้วเป็นไง รู้ไหมรถอะไร รู้ไหมรถอะไรรถอะไร ส่งงานครับเล็กๆน้อยๆ nissan juke เนี่ย ลูกค้าบอกว่า คอนเซปต์ เบื่อเหลือเกิน เดิมๆมันเหนื่อยนะฮะ แรงเปล่านะโอ้เริ่มมาอีกแล้ว คือผมบอกเลยนะครับ อย่าเยอะนะครับดูของผมเนี่ยอย่าเยอะถ้าไม่จริงใจถ้าคุณเข้ามาเพื่อแบบแปลกๆเนี่ยผมบล็อกหมดนะ มันเสียเวลาชาวบ้านชาวช่องเขานะ ครับ ลูกค้าระบุมานะฮะ ลูกค้าระบุมาบอกว่าใช้ส่งลูกสาวไปโรงเรียนด้วยนะฮะ เจ้าของรถนี่รู้สึกว่าจะขับ กระบะดีเซลซูปป้านะฮะ ต้องใช้งานแบบสบายๆแล้วเมียขับได้ด้วยโอ้โหคอนเซปต์นี้ยากไหม อ่ะ เดี๋ยวลองดู สักนิดสักหน่อยพอเนาะ พอรถสูงเหลือเกินล้อยางใหญ่มากอ่ะ คือจุกอ่ะแนวซิ่งอ่ะ นะฮะ ล้อโตโบจิ๋ว อย่างเงี้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ล้อใหญ่ขนาดนี้มึงยังฟรีทิ้งขนาดนี้ชิบหายแล้ว อ่ะ เอาใหม่ โอ้โหฟรีชิบหายเลย โอ้ยโอ้ย ล้อโตโบเล็ก จูเก้ เย็ดแม่เนินเนินเนินเบรกหน่อยโอ้ยไอ้นุ่มนี่เว้ยนุ่มแต่มันไม่ค่อยนิ่งว่ะสตัดอะไรวะคันนี้ แหมพ่อจอกพ่อจากพ่อจากใจเย็นใจเย็น อ่ะใช้งานผิวๆนุ่มๆ อ๋อ เอาลองใหม่ลองใหม่ เดินเดินกันไปครับ เนี่ยอย่างเงี้ย โอเคไหม พอได้นะ พอได้นะ นี่ขับผิวๆอย่างนี้ก็ได้อยู่เห็นไหมนี่อันนี้ขับแบบว่าหวานเย็นแอร์เย็น แอร์เย็นเพลงเพราะ เนี้ยคือคอนเซปต์เนี่ยนะครับก็คือว่า ต้องใช้งานแบบปกติบ้านๆได้ด้วย แล้วก็ต้องซิ่งได้ด้วยนะฮะ จริงๆเสร็จแต่เมื่อวานแล้วล่ะแล้วก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเพราะว่าลูกค้าเนี่ย แก้ปัญหากับรถคันนี้มาเยอะ จริงๆจะถอดใจแล้วนะเจ้าของรถก็เลยวนมาหาผม ผมเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวหาทางออกให้แบบ จบๆนะฮะ จริงๆนี่ถ้า ล้อเป็นล้อเล็กๆนะไม่ใช่ล้อเล็กๆล้อแบบยางแบบเบอร์แบบ ที่มันซิ่งๆหน่อยอ่ะนี่ยางมันบวมไงยางใหญ่ ออกตัวแรงไม่ไหวนะ เพราะว่า มาที่นี่จบแน่นอนใช่ครับผม นี่เลี้ยงคัดนะ ต้องเลี้ยงหน่อย0-100เท่าไหร่จับเวลาทันเปล่า โอ้ยเวลาเร็วๆแล้วทำไมมันโยกซ้ายโยกขวาวะคันนี้ เสียวจุง โอเคเนาะ ส่งงานครับ nissan juke ชนเกียร์ MT Turbo AZC แล้วก็เจ้าของรถครับกล่อง Datatech ตัวแรกที่ติดมาผมขอถอด turn เป็น Octane Max 4 นะครับ กล่องมันฉลาดน้อยไปนิดนึงสำหรับ step นี้นะจ๊ะ นะครับ นะฮะสำหรับหลายๆคนที่ใช้ Juke แล้วผมลงชุดนี้ไว้นะครับ บอกแล้วว่าให้เอากันก็ไม่เอากันนะฮะ ลูกค้าคันนี้มาถึงปุ๊บคุย3ประโยค จบเลย นะผมเอา แฟนเดินเข้ามา สบายสบายพี่โหดมากฮะ สองสามีภรรยาคู่นี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ กับจูเก้เขียวของเรา นะฮะ แล้วก็อย่าลืมเวลาลองรถอย่างที่ผมบอก ถนนต้องว่างๆแบบนี้เนอะไม่ใช่ไปลองตอนรถเยอะๆเนอะ นะครับ คืออะไรเนี่ย ที่ พยายามให้ผมทำเนี่ย ได้ไม่ได้ผมก็จะพยายามทำให้มันได้เนาะ Little Dog <laughs> นี่รถเขาเอาไว้ส่งรับลูกไปโรงเรียนนะคันนี้ขอบอก เดี๋ยวผมจอดให้ดูข้างนอกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจอดได้เดี๋ยวผมจอดให้ดูข้างนอก นะ GE Z Bo 30,000 กว่าบาทถ้าชุดเทอร์โบ นะครับ เนี่ยขับนุ่มๆเลย โอ้อยู่สงขลาดอนเมืองครับ เนี่ยขับสบายๆก็พิ้วๆอย่างเงี้ยครับ ใครที่ชอบงานแบบว่า ขับใช้งานได้ ก็ ทักมานะครับ H D B สเปคดีไหมครับ โช้คทุกยี่ห้อดีหมดครับ นะครับ มันอยู่ที่สเปคที่เราต้องการนะครับ ยังไงก็คำถามแบบนี้บางทีผมตอบในไลฟ์ไม่ได้ครับ จะให้ผมตอบว่ายี่ห้อไหนดี ยี่ห้อไหนไม่ดีเนี่ย มันก็จะไปกระทบคนอื่นนะครับ เพราะว่าบางทีมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวอะไรเงี้ย นะครับ พวกนี้ยังไงมาถามที่ร้านดีกว่าแล้วผมจะแนะนำให้ ผมขายทุกยี่ห้อครับไอ้พวกสตัดเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าบางคำถามเนี่ยมันหมิ่นเหม่ต่อการเหมือนกับว่า ยี่ห้อนั้นดี ยี่ห้อนี้ไม่ดีเนี่ยผมถามไม่ได้นะครับ Civic Dimension Auto Set Bo ไม่ทำไส้ขับใช้งานเท่าไหร่จบ 69,000 ครับแพนรัตนา Dimension เนี่ยผมบอกเลยผมเซตไปเนี่ยไม่ใช่คันสองคันนะ ผมทำไปเยอะมาก เพียงแต่ว่า ลูกค้าผมจะไม่ใช่สายแบบขี้โม้อ่ะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้อะไรเงี้ย นะครับ Dimension Set Bo เนี่ยผมบอกเลยนะ แม่งโคตร โคตรวิ่งอ่ะ ผมบอกเลย เป็นเครื่องที่วิ่งมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวรถ ว่างามไหมอันนี้ งามจริงๆ เนี่ย เบรกเบิกเก็ตเป็ด ฟันฟื้นกันหมดแล้วฟันฟื้น นี่เป็นไง ใหม่มาเยือนรับวางเครื่อง V8 ก็เพิ่งวางไปนี่ครับ V8 ไม่ได้ติดตามผมเหรอ มาถามเนี่ย ก็วางเพิ่งเสร็จไปในเครื่อง V8 E46 วาง V8 เนี่ยไม่เห็นเหรอ หล่อจริงไหมคันนี้ไหม นะ รถส่งลูกเว้ยเพราะว่า ก็พอได้ครับล้อแม็กก็สั่งได้ครับ นะครับ อ่ะจบไป เอาเข้ามาจอดเลยครับคูดก็ทำได้คูดก็ทำได้นะครับ นะฮะ โอเคนะ B18 เซตโบโอ้โห แรงไตหาเลยทีนี้ เข้ามาคุยที่ร้านเลย B18 เซตโบมันต้องดูว่าเราทำอะไรบ้างครับ step ไหนอะไรยังไง นะครับเพราะว่า บรรลัยไปนี่เครื่องมันก็แพงอยู่นะแต่ B18 เซตโบนี่มันเป็นอะไรที่ คุณไปได้ถึงแบบ 600-700 ม้านะครับ คุณไปได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ จริงๆ แรงชิบหายคุณจะเอาสูตรเมกาญี่ปุ่นโอท็อปไทยแลนด์อะไรได้หมดเนาะนะครับ เข้ามาคุยกันที่ร้านเข้ามาคุยกัน ครับ FB ไส้ซิ่งออโต้เซตโบเท่าไหร่แสนหน่อยนะจ๊ะ บล็อกสวิฟหมดยังไม่มานะครับตอนนี้มีจูเนอร์คอนเซปต์อยู่ โอเคนะไปก่อน เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่อู่เนาะ บ๊ายบายวันนี้ส่งรถ Juke 1คันนะจ๊ะสวัสดี ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่อยากบอกเพื่อนก็แชร์ไปนะครับ แล้วก็ฝากอีกครั้งก็คือ test รถลองรถนะครับถนนต้องไม่มีรถชาวบ้านนะครับโอเคนะใครดูไม่ทันวนไปดูใหม่เนาะ ไปลงแม็กใส่สตาร์ท FC ชั่วโมงครึ่งเสร็จครับผมนะจ๊ะแค่ชั่วโมงครึ่งนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย